มาดูเก่งที่สองต่อไปนะครับ ภาคสามหน้าที่สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า วัดดวงกันไปเลยครับว่า น่าจะออกภาคไหนกันแน่ ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว ข้อแรกข้อหนึ่งเนี่ยจะแปลโดยพยัญชนะข้อสองนั้นจะแปลโดยอรรถนะครับ ก็เริ่มต้นประโยคนะฮะสาวัตถิยัมปิโขย่อหน้าเล็กๆครับธรรมดาธรรมดา ก็วัดดวงนะฮะ ปุณณวัฒนกุมารโรนามะ ชื่ออันว่าปุณณวัฒนกุมาร ปุตโตผู้เป็นบุตร มิคาระเศรษฐิโน ของเศรษฐีชื่อว่ามิคาระ สาวัตถิยังปิโข แม้ในเมืองสาวัตถี แลวยปัตโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวัยอโหสิได้เป็นแล้ว นี่นะฮะวยปัตโตเนี่ยเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวัยอโหสิได้เป็นแล้ว มาดูต่อไปครับอาถาครั้งนั้น มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายว่าทิงสุกล่าวแล้วนาง ปุณณวัฒนกุมารังกากุมารชื่อว่าปุณณ วัฒนะนั้น ว่า อ่านะครับก็ประโยคไม่ยากผมก็แปล เบาๆสบายๆไปนะฮะ ตาตาแน่พ่อ ตะวางันว่าเธออุปทาเรหิจงใคร่ครวญ เอกังทาริกัง ซึ่งเด็กหญิงคนหนึ่ง รุจนัฏฐาเน ในฐานะ เป็นที่ชอบใจ ตวะ ของท่าน ในฐานะเป็นที่ชอบใจ ตวะของท่านอิติดังนี้ ก็มาประโยคต่อไป ปุณณวัฒนกุมารโรอันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะ อาหากล่าวแล้วอิติว่า กิจจังอันว่ากิจภริยายะด้วยภริยา เอวรูปายะ ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป ไมหัง ของ กระผม นัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ ถ้าจะแปลไมหังว่าแก่จะต้องแปลหลังนัตถินะฮะก็แปลว่า อันว่ากิจด้วยภริยา ผู้มีอย่างนี้เป็นรูปนัตถิย่อมไม่มีไมหังแก่กระผมนะก็แปลหลังนัตถิ แต่ให้แปลก่อนนั่นแหละครับดีแล้วเพราะว่า เราสามารถแปลเดินประโยคได้ไปตามลำดับครับ ต่อไปขึ้นประโยคใหม่ มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย อาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่า ปุตตะดูก่อนลูก พอเข้าไปในเลขในก็แบ่งวรรคแบ่งตอนในเลขในนะฮะ ตวางอันว่าเจ้ามากริยากระทำแล้ว เอวังจังซี่เอวังอย่างนี้ อย่าทำแล้วเอวังอย่างนี้ กุลังนามะชื่ออันว่าตระกูลอปุตตกัง อันไม่มีบุตรณติฏฐติย่อมไม่ตั้งอยู่ คือพราหมณ์เนี่ยเขากลัวมากครับถ้าไม่มีลูกชายสืบสกุลเนี่ย กลัวว่า ทายาทหรือวงตระกูลเขาจะขาดสูญอันนี้เขากลัวมาก อ่ะอิติดังนี้ โส โสปุณณวัฒนกุมารโรนะฮะขึ้นมา อ่านว่ากุมาร ชื่อว่า ปุณณวัฒนะนั้น แล้วตัวนี้ฮะขึ้นมามาตาปิตูหิ ทำไมต้องขึ้นมา เพราะว่าวุจมาโนมันเป็นกรรมวาจก กรรมวาจกมันจะต้องมีตัวอนัตหิตกตาครับ มาตาปิตูหิวุจมาโน ผู้อันมารดาและบิดาทั้งหลายกล่าวอยู่ปุณปุนัง บ่อยๆเนี่ยวุจมาโนตัวนี้ถ้าผิดเสียสัมพันธ์นะครับถ้าผิดเนี่ยผิดสัมพันธ์สองแต้มนะสองแต้ม เสร็จแล้วอาหากล่าวแล้ว อาหากล่าวแล้วอิติว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้น อาหังอันว่ากระผม ละพระมาโน เมื่อได้ ทาริกังซึ่งเด็กหญิง ปัญจ กัลยาณสมนาคตัง ผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยความงามห้า มาตามพร้อมแล้วเนี่ยมาพร้อมเนี่ยอาคตังนั่นแหละมันก็คืออาคตังแล้วก็สังแปลว่าพร้อม ก็ด้วยกระบวนการของเขาก็เลยเป็นสมนาคตังผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยความงามห้า กริสามิจักกระทำวจนังซึ่งคำตุมหากังของท่านทั้งหลาย อิติดังนี้มาดูประโยคต่อไปนะครับเริ่มเข้าดินแดนที่มันยากขึ้นแล้ว มาตาปิตโร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย ตัวนี้ขอให้ขึ้นปุจฉิงสุเพราะว่าในเลขในมันมีคำว่ากานิอยู่ ปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าปเนตานิแยกศัพท์เป็นปณะกับเอตานินะครับ ตาตะแหนพ่อ กัลยาณินามะ ชื่ออันว่า ความงามทั้งหลาย ปัญจห้า เอตานิเหล่านั้น กานิเหล่าไหน ชื่ออันว่าความงามทั้งหลายห้าเอตานิเหล่านั้นกานิเหล่าไหนอิติดังนี้ ต่อไปครับ ปุณณวัฒนกุมารโร อันว่ากุมารชื่อว่าปุณณวัฒนะ อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ซึ่งหลังวยกัลยาณังตัวเนี้ย มันจะขึ้นเอตานิ ปัญจกัลยาณิมานะฮะปัญจแล้วก็กัล ยานานิ และตรงนี้ก็เป็นอิติตาบอดตัวหนึ่ง เนี่ยจะขึ้นขึ้นอันนี้มา ถามว่าถ้าไม่ขึ้นมาได้ไหมไม่ขึ้นมา มัน เสี่ยงต่อการเสียคะแนนครับเสี่ยงมาก แล้วไอ้ตัวเอตานิปัญจกัลยาณิมันก็ล้อ ล้อประโยคหน้านั่นแหละครับเนี่ยประโยคเนี่ยเอตานิปัญจกัลยาณิเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าปุณณวัฒนกุมารลักษณะการแปลภาษาบาลี เขาจะเอาคำในประโยคแรกนะฮะมาล้อกัน ส่วนคำที่มันมีในประโยคนี้นะมันอาจจะ ไม่มี เอาเรียงเฉพาะคำที่มันต่างกันขึ้นมา ปุณณวัฒนกุมารโรอันว่าปุณณวัฒนกุมาร อาหะกล่าวแล้วอิติว่าแล้วก็เนี่ยคำเอาตัวที่ขึ้นมากัลยาณิอันว่าความงามทั้งหลาย ปัญจห้าเอตานิเหล่านั้น แล้วก็อิติตีตัวที่มีอยู่เนี่ยอิติคือแปลว่าคือครับ เนี่ยอิติตัวเนี้ยแปลว่าคือเกสากัลยาณังอันว่าความงามแห่งผม มังสะกัลยาณังอันว่าความงามแห่งเนื้อ อัตถิกัลยาณังอันว่าความงามแห่งกระดูกชวิกัลยาณังอันว่าความงามแห่งผิว วยกัลยาณังอันว่าความงามแห่งวัย ห้าอัน แล้วอย่าไปแปลว่าอันว่าผมงามอันว่าเนื้องามอันว่ากระดูกงามอันว่าผิวงามอันนี้ไม่ควรไปแปลเพราะว่า ตอนนี้เรากำลังแปลโดยพยัญชนะครับ เรากำลังแปลโดยพยัญชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแปลแปลข้างหลังไปข้างหน้า อ่านว่าความงามแห่งผม อ่านว่าความงามแห่งเนื้อ อ่านว่าความงามแห่งกระดูกอ่านว่าความงามแห่งผิวอ่านว่าความงามแห่งวัย แล้วก็อิติตัวสุดท้ายอิติดังนี้ครับ มาถึงย่อหน้าตรงนี้แปลยากนิดหนึ่ง เอ่อตรงตรงมหาปุญญายะหิเนี่ย เวลาจะแปลนะครับ ให้ท่านไปอ่านเนื้อหาในหนังสือแล้วสรุปเนื้อหาด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจของท่านเอง ว่าความงามห้าอย่างนั้น เป็นแบบไหน ความงามห้าอย่างเป็นแบบไหนนะฮะโดยความงามห้าอย่างนี้นะ ก็คือผมงาม ผมงาม เนื้องามกระดูกงาม ผิวงามและวัยงาม พอเราอ่านโดยพยัญชนะแล้วประมวลพยายามประมวลภาพของตัวเองเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟังจากตรงนี้นะฮะ ว่าความงามห้าอย่างว่าจะเหมือนกับความคิดของท่านไหม อันดับแรกคือผมงามครับ นะตรงนี้ข้อความตรงนี้คือผมงาม สำหรับคนที่มีบุญมากนั้นเส้นผมของคนประเภทนี้ เส้นผมของคนประเภทนี้ท่านบอกว่า โมระ กลาปะ สาทิสา เป็นเช่นกับด้วยกำหางของนกยูง ก็ไม่รู้ว่ากำหางของนกยูงผมเข้าใจว่าเป็นการรำแพนนะนกยูงที่มันรำแพนและหางมันจะ เอ่อเหมือน จะออกบานแล้วก็สวยงามอันเนี้ย สำหรับคนมีบุญมากเส้นผมจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกำหางของนกยูงและยังไม่พอครับ มุนจิตวาวิสัทถา เมื่อ รวบแล้วสยายผมลงไป นะฮะสยายผมลงไปเนี่ยนิวาสันตังปหะริตวาผมนั้นจะไปกระทบ ที่ขอบ ผ้าถุง ที่ขอบผ้าถุง หรือ ที่ขอบผ้าถุงหรือว่าขอบกระโปรงครับขอบผ้าถุงหรือว่าขอบกระโปรง คือเมื่อสยายผมเสร็จแล้ว ปลายผมมากระทบที่ขอบผ้าถุงหรือขอบกระโปรงหรือขอบกางเกง แล้วปลายผมมันจะช้อนขึ้นไปตวัดช้อนขึ้นไปงอ ปหาริตวาเนี่ยกระทบนะฮะกระทบแล้วซึ่งที่สุดแห่งผ้าเป็นเครื่องนุ่ง อุทคามีปลายในเบื้องบนก็คือ มันก็จะ กระทบแล้วมันก็จะช้อนขึ้นไปมันก็จะงอกลับ แล้วก็สวยงามเป็นแบบนั้นนี่เรียกว่าเป็นผมของคนที่มีบุญจะเป็นแบบนี้นะฮะเรียกว่าผมมีน้ำหนักสลวยครับไม่ต้องใช้รีจอยก็ได้สลวยอยู่แล้ว นะต่อไปก็คือ ทันตาวรนัง เนื้องาม เนื้อในที่นี้เนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์ได้ประสงค์เอาว่าเป็นเหงือกครับ คือถ้าดูว่าเนื้องามไม่งามขนาดไหนให้ดูเหงือก นะดูเหงือกเหงือกเป็นแบบไหนครับ ทันตาวรนางแต่อย่าไปอย่าไปแปลว่าเหงือกนะเขาตัวนี้เขาแปลว่าถ้าเอ่อเนื้อเป็นเครื่องปกปิดซึ่งฟันก็น่าจะเป็นเหงือกผมไม่ อ่าไม่น่าจะเป็นริมฝีปากนะ น่าจะเป็นเหงือก พิมพระวรสัทธิสังเป็นเช่นกับด้วยผลตำลึงตำลึงสุกครับไม่ใช่ตำลึงธรรมดา มันจะสีแดงเรื่อสมังสัมผุสิตัง เสมอเรียบ นี่เรียกว่าเนื้องามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะดูว่าเนื้อของคนใดเนื้อดีสวยงามเนี่ย ต้องแดงเรื่อเหมือนผลตำลึงแล้วแล้วเราก็ให้ดูที่เหงือกครับ ความงามที่สามก็คือ กระดูกงาม กระดูกงามในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะต้องไปผ่าตัดดูกระดูกว่ากระดูกของคนนั้นคนนี้งามแบบนั้นแบบนี้แต่ให้ดูฟันครับ ก็อย่างว่านั่นแหละถ้าฟันของคนสูบบุหรี่หรือฟันของคนกินกาแฟมันก็คงจะดำๆเหลืองๆนั่นแหละ ก็ต้องเป็นแบบธรรมชาติฮะดูแบบธรรมชาติว่า คนที่กระดูกงามนั้นดูแบบไหน สุกาสมาอวิวรา สุกาคือขาวสมาคือเรียบอวิวราไม่ห่างสามอย่างนี้ฮะ ขาวเรียบไม่ห่าง ขาวเรียบไม่ห่างเนี่ยท่านอุปมาเหมือนกันกับ เหมือนกันกับระเบียบ หรือทิวแถวของเพชร ที่เขาเอามาเรียงรายเรียงไว้แล้วมันก็จะเป็นระเบียบมันเรียบดูสวยวาววับงาม หรือ จะเหมือนกับนะฮะเหมือนกับสัง ที่เขาขัดดีแล้วขัดจนขาวนะฮะถ้าเกิดสังตามปกติตามธรรมชาติมันก็จะเหลืองเหลืองหมองหมองแต่ถ้าเป็นสังที่เขาไปขัดแล้วมันจะขาวเป็นขาวโอโม่จะสวยงามมากนะครับนี่เรียกว่ากระดูกงาม ต่อไปอันที่สี่นะฮะก็คือ ผิวงาม แน่นอนครับธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย มีผิวพรรณที่แตกต่างกัน ผิวพรรณที่แตกต่างกันอย่างไรครับ ก็มีผิวดำกับผิวขาว พระพุทธโฆษาจารย์อธิบายคนผิวดำไว้ชัดเจนว่าสำหรับคนที่มีผิวดำแล้วผิวงามนั้นเนี่ย จะต้องเป็นผิวที่ ดำ ดำแบบสนิทนะฮะสินิโทเนี่ย ดำแบบสนิทแล้วจะต้องไม่มีไฟฝ้าขี้แมลงวันมาแปะเปื้อนแม้แต่ที่เดียว นี่เรียกว่าเป็นคนผิวงาม ดำดีสีไม่ตกนั่นแหละง่ายๆนีลุปละสัทธิโส เช่นกับด้วยดอกอุบลเขียวโอ้แบบดำจนเขียวนั่นแหละ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความงามของสีผิวนะฮะ ส่วนสำหรับคนผิวขาวนั้นท่านอุปมาเหมือนกับดอก กันนิกา บุพพธามสัตติสังดอกกันนิกา ดอกกันนิกามันจะออกแบบ เหลืองเหลืองมีออร่าครับเหลืองมีออร่านิดหนึ่ง นะลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเป็นคนผิวงาม สุดท้ายคือคนที่วัยงามครับ ธรรมชาติของผู้หญิงเมื่อคลอดลูกแล้ว เมื่อคลอดลูกแล้วก็จะไม่อยู่ในทรงปกติเหมือนกับหญิงสาว ก็จะอาจท้วมขึ้นไปบ้างหรือ มีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพไปบ้าง แต่ว่าสำหรับคนที่มีวัยงามนั้นเนี่ย ทัสสะขัดตุงวิชาตาปิ แม้จะคลอดมาแล้วตั้งสิบคน ก็เหมือนกับคลอดมาเพียงแค่คนเดียว อวิคตาโยภนายังสวยไม่ส่างหรือสาวไม่ส่างครับอวิคตาโยภนานี่คือ ยังสาวไม่ส่าง แม้จะอายุมากก็ยังดูสวย นะสวยไม่ส่างนี้เรียกว่าวัยงามครับนั้นเมื่อจะแปลตรงนี้นะฮะผู้ศึกษาจะต้องอ่านข้อความและประมวลภาพด้วยตัวเองก่อน ว่าเออตรงนี้ความงามเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเวลามาแปลท่านจะแปลศัพท์ไม่ยากครับแปลศัพท์ไม่ยากเมื่อผมอธิบายแล้วนะฮะต่อไปผมก็จะแปลโดยพยัญชนะให้ฟังครับ